วิธีปิดโปรไฟล์ Facebook นะคะ ให้เป็นศูนย์ไม่ให้เพื่อนรู้นะคะ ว่าเราติดตามใครนะคะ เพจต่างๆนะคะ ติดตามใครบ้างปิดได้นะคะ ถ้าไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นมาดูวิธีกันค่ะ จะสังเกตเห็นอยู่ค่ะว่าเรากำลังติดตามใครบ้างค่ะ ถ้าในส่วนนี้เราไม่ต้องการให้เพื่อนรู้นะคะ กดกลับออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้ไปที่ฟันเฟืองค่ะ รูปตั้งค่านะคะ มุมขวาด้านบน ไปที่การตั้งค่านะคะ การตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นนะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไปที่หัวข้อกำหนดเองนะคะ เลือกด้วยตัวเองนะคะกำหนดด้วยตัวเองว่าเราจะให้ใครเห็นได้บ้างนะคะ แตะเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นให้กดถัดไปนะคะ ไปที่หัวข้อด้านล่างค่ะ ใครสามารถเห็นเพจหรือรายการที่คุณติดตามอยู่ได้บ้างนะคะ ถ้าเราเลือกเป็นสาธารณะไว้แบบนี้ ทุกคนที่เป็นเพื่อนเรา ทุกคนที่เข้ามาดูโปรไฟล์ของเราจะเห็นหมดเลยนะคะ ให้เราแตะแบบนี้ค่ะ ล็อกเฉพาะฉันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ โปรไฟล์ของเรานะคะ ติดตามใครบ้างนะคะ จะไม่มีใครรู้ค่ะ กดเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้น เรียบร้อย แล้วให้เราเข้าไปที่ Facebook ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปที่สามขีด ไปที่รูปโปรไฟล์จำนวนที่เรากำลังติดตามนะคะ จะเห็นเฉพาะเราค่ะ ทีนี้เราไปดูว่าเพื่อนเห็นไหมนะคะ ไปที่สามจุดไข่ปลา ไปที่ดูในมุมมองของนะคะ คนที่เรากำลังติดตามนะคะ จะหายไปเป็นศูนย์ค่ะ เราติดตามใครบ้างนะคะ เพื่อนใน Facebook จะไม่รู้ค่ะ วิธีนี้คือต้องการความเป็นส่วนตัวก็ปิดได้เลยนะคะ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเรากำลังติดตามใครก็ปิดให้เป็นศูนย์ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ